สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหมอจะมาสอนในเรื่องของ วิธีการแล้วก็ขั้นตอนการผ่าตัดสลายต้อกระจกนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็ค ตัวไมค์แล้วก็ภาพก่อนค่ะ ก็ชัดดีเนาะ โอเค ก็จริงๆแล้วนะคะการผ่าตัดสลายต้อกระจกเนี่ยมันมีทั้งหมด ใหญ่ๆเนี่ย2วิธีด้วยกัน ก็คือการแบบสลายต้อกระจก อันนี้จะใช้เครื่องมือที่เป็นเครื่องอัลตราซาวด์ความถี่สูงหรือที่เรียกว่า Phacoemulsification นะคะส่วนวิธีที่2แต่ว่าไม่ได้ใช้เครื่องสลายวิธีที่2เนี่ยจะเป็นการ เปิดแผลขนาดใหญ่นะคะประมาณ 8-10 มิล อาจจะไม่ถึงแล้วแต่ขนาดของความกว้างของตัวเลนตาที่จะต้องเอาออกมาถ้าเกิดกว้างมากก็จะเปิดแผลใหญ่มากพอเปิดแผลใหญ่เนี่ยไม่ได้ใช้เครื่องสลายใดๆนะคะแล้วก็คลอดเลนออกมาภาษาหมอเนี่ยก็จะเรียกว่าคลอดเลนออกมาแล้วก็มีการเย็บแผลนะคะซึ่งการที่ เปิดแผลใหญ่แล้วก็คลอดเลนออกมาเนี่ยก็จะใช้ในกรณีที่เลนตามีความแข็งมากแล้วก็ตัวขึงของเลนเนี่ยมันไม่แข็งแรงไม่สามารถที่จะใช้เครื่องสลายได้อันนี้ก็ต้องใช้2วิธีนี้นะคะซึ่ง2วิธีนี้มันก็จะมีการซึ่งวิธีการที่จะเปิดแผลใหญ่เนี่ยมันก็มีแยกย่อยอีก2วิธีนะคะ แตกต่างกันในรายละเอียดก็ไม่เป็นไรสำหรับวันนี้นะคะจะมาให้ดูวิธีที่เป็นที่นิยมมากแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเลือกใช้วิธีนี้ถ้าไม่มีข้อห้ามหรือว่าไม่มีแบบภาวะถุงหุ้มเลนไม่แข็งแรงภาวะตัวเอ็นที่ยึดถุงหุ้มเลนไม่แข็งแรงอันนี้เราก็จะเลือกใช้วิธีการผ่าตัดโดยใช้เครื่องสลายต้อกระจกค่ะวันนี้หมอก็จะมาบอกขั้นตอนนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ กำลัง จะ ผ่าตัดต้อกระจกหรือว่ากำลังตัดสินใจจะสลายต้อกระจกเนี่ยก็ให้ดูคลิปนี้เลยค่ะ สำหรับเคสนี้นะคะที่หมอจะให้ดูเนี่ยก็เป็นเคสที่หมอทำเองนะคะเป็นเคสจริงนะคะเป็นคนไข้จริงค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะก็จะให้ดูลักษณะของเลนตาก่อนเห็นไหมคะว่าตัวเลนตาจะมีเหมือนจุดแบบขาวๆจุดแบบดำๆอยู่ตรงกลางอันนี้ก็เป็นต้อกระจกชนิดหนึ่งนะคะ ตัวเลนตาเนี่ยก่อนที่เราจะ สลายต้อกระจกเนี่ยเราจะมีการขยายม่านตาก็จะเห็นว่าเลนตาเนี่ยมันเหมือนโตขึ้นนะคะ ประมาณ10มิล แต่ว่าเลนตาปกติเราเนี่ยมันจะไม่ได้โตประมาณ3มิลเพราะฉะนั้นอย่างเคสเนี้ยเลนตาที่เป็นแบบเนี้ย เวลาที่ ม่านตาหกเหลือ3มิลเนี่ยไอตัวต้อกระจกที่มันเป็นดำๆเนี่ยมันก็เหมือนจะบัง คนไข้เนี่ยก็จะมองไม่เห็นนะคะ คนไข้คนนี้ก็จะมีปัญหาในการมองในตอนกลางวันเพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยเลนตามันจะหุบแต่ตอนกลางคืนเนี่ย ม่านตา ไม่ใช่เลนตาม่านตามันจะหุบตอนกลางวันแต่ตอนกลางคืนเนี่ยม่านตาจะขยายอย่างเคสเนี้ยก็จะมีปัญหา ตรงที่ตัว ตอนกลางวันอ่ะจะไม่ชัดนะคะแต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยก็จะชัดปกติ เห็นไหมคะว่าจะมีดำๆตรงกลางอันเนี้ยก็คือต้อกระจกเลนตาที่มันขุ่นอันนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะคะ เวลาที่แสงเนี่ยอันนี้คนไข้นอนเนาะก็จะมีกล้องส่องลงมาเวลาที่กล้องส่องลงมาเนี่ยจะเห็นเป็นลักษณะสีส้ม สีส้มอันเนี้ยก็คือการสะท้อนแสงขึ้นมาของจอประสาทตาด้านหลังนะคะถ้า ปกติดีเลนตาใสดีการสะท้อนแสงของ ตัวจอประสาทตาเนี่ยก็จะเห็นชัดแบบนี้เป็นสีส้มแต่ว่าถ้ามีอะไรขุ่นๆอย่างตรงกลางภาพเนี้ย ที่มันขุ่นเนี่ยก็จะเห็นว่า มันเนี่ยจะไม่สามารถสะท้อนแสงขึ้นมาเป็นสีส้มได้ก็จะเห็นเป็นสีขุ่นแบบนี้นะคะ เวลาที่เราผ่าตัดต้อกระจกขั้นตอนแรก ก่อนที่จะไปถึงเนี่ยจะขอพูดถึงยาชานิดนึงนะคะยาชาในการผ่าตัดต้อกระจกเนี่ยก็จะเป็นยาชาหยอดหรือการฉีดยาชาเข้าไปที่ตา ยาชาหยอดเนี่ยจะสามารถที่จะทำให้เยื่อบุตา มันชาได้เวลาที่จะเจ็บอะค่ะจะเจ็บอยู่ที่บริเวณเยื่อบุตาไม่ได้เจ็บแบบอยู่ข้างในเลนตานะคะเพราะว่าข้างในเลนตาไม่มีเส้นประสาทละดังนั้นเวลาที่เราสลายหรือว่าใช้เครื่องสลายเนี่ยก็จะไม่เจ็บอะไรแต่ว่าจะเจ็บที่แถวบริเวณเนี่ยเยื่อบุตารอบๆรอบๆข้างๆกระจกตาค่ะแต่พอหยอดยาชาไปปุ๊บมันก็จะทำให้ความรู้สึกของตัวเยื่อบุตาที่จะเจ็บเนี่ยก็ไม่เจ็บละ ดังนั้น หยอดยาชาก็พอนะคะ สำหรับคนที่ ไม่ร่วมมือหรือว่าร่วมมือน้อยเนี่ยอาจจะต้องมีการฉีดยาชาเพื่อจุดประสงค์หลักๆเนี่ยก็คือไม่ให้กรอกตาไปมาได้การฉีดยาชาเนี่ยไม่ได้ลดความเจ็บโดยตรงเพราะว่าลดความเจ็บเราจะใช้ยาชาหยอดแต่การฉีดยาชาจะช่วยให้คนไข้ที่ไม่สามารถจ้องไฟแบบตรงๆได้เนี่ยหยุดกรอกตาได้ คนที่ฉีดยาชาคนไข้ก็จะหยุดกรอกตาแล้วก็ตาตรง นะคะ อ่ะโอเค ส่วนการดมยาสลบจะใช้ในคนไข้ที่แบบไม่ร่วมมือจริงๆกลัวจริงๆ อันเนี้ยก็ต้องใช้การดมยาสลบค่ะแต่ว่าการดมยาสลบจะต้องมีการ เตรียมตัวค่อนข้างเยอะทั้งดูอายุดูโรคประจำตัวจะต้องเจาะเลือดเอ็กซเรย์ปอดต่างๆนะคะก่อนที่จะดมยาสลบได้แล้วก็ต้องปรึกษาคุณหมอดมยาสลบเพื่อที่จะเตรียมร่างกายแล้วก็ เตรียมตัวในการดมยาสลบให้ปลอดภัยค่ะ ทีนี้นะคะหลังจากที่เตรียมตัวละก็จะมาเริ่มขั้นตอนแรกนะคะ การสลายต้อกระจกเนี่ยจะมีทั้งหมด3ขั้นตอนใหญ่ๆด้วยกันขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือการ เปิดแคปซูลการเปิดแคปซูลนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่2ก็คือเอาเลนตาที่อยู่ในแคปซูลเนี่ยออกไปสลายออกไป หลังจากนั้นขั้นตอนที่3ก็คือการที่ใส่เลนตาเทียมค่ะแค่นี้ก็เป็นการจบขั้นตอนการสลายต้อกระจกแล้วนะคะ ตัวต้อกระจกนะคะถ้าเทียบเนี่ย มันจะเหมือนกับสมมติเป็นส้ม นะคะเวลาที่ เราเนี่ย จะ เอาเนื้อส้มออกมาค่ะแล้วเราก็เอา เลนตาใส่เข้าไปในเนื้อส้มเดิมเนี่ย ไอตัวเปลือกส้มเนี่ยมันก็เหมือนกับถุงหุ้มเลนที่มันหุ้มอยู่ แล้วก็ตัวถุงหุ้มเลนที่มันหุ้มอยู่อะค่ะมันจะมีเอ็นขึงทั้งหมด360องศาที่ขึงตัวถุงหุ้มเลนกับตัวเลนไว้เพื่อที่จะให้เลนตาเนี่ยมันคงที่มันไม่เคลงไปเคลงมานะคะนึกภาพดูนะคะว่าสมมุติว่าเราปอกส้มข้างบนนะคะ ก็เหมือนกับเราปอกแค่ตัวส่วนหนึ่งของถุงหุ้มเลนแล้วหลังจากนั้นก็เอาเนื้อส้มออก พอเอาเนื้อส้มออกเสร็จก็เอาเลนตาเทียมใส่กลับเข้าไป นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือการปอกส่วนบนของส้มออกนะคะเนี่ยจะให้ดูนะคะ ก่อนที่จะปอกได้เราก็ต้องเจาะเข้าไปข้างในของ ตัวข้างในช่องม่านตาก่อน หลังจากนั้นนะคะก็ใส่สารหนืดอันนี้กำลังใส่สารหนืดซึ่งมีลักษณะใส แล้วก็มีลักษณะ หนืดเพื่อให้ตาเนี่ยมันคงที่อยู่ได้นะคะ หลังจากนั้นเวลาที่เราจะปอก ตัวส้มข้างบนของส้มเนี่ยออกเนี่ยเปิดฝาส้มเนี่ยเราจะใช้เข็มเบอร์ 26 เพื่อที่จะ ทำให้ตัวถุงหุ้มเลนเนี่ยกลายเป็นวงกลม ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการสลายต้อกระจกนะคะ ระหว่างทำเนี่ยเห็นไหมคะว่าจะมีน้ำแบบ เหมือนผ่านตาเป็นระยะก็ไม่ต้อง ตกใจ เพราะว่าการบางทีเนี่ยทำไปตาจะแห้ง กระจกตาจะแห้ง ก็จะมีการหยอดน้ำโดยผู้ช่วยนะคะ ซึ่งเทคนิคการหยอดน้ำเนี่ยก็ต้องแบบไปร่ำไปเรียนมานะคะ ไม่ใช่แบบใครจะมาหยอดน้ำก็ได้เนาะต้องรู้จังหวะอะไรแบบเนี้ย เห็นไหมคะว่าอันเนี้ยก็กำลังเหมือนปอกถุงหุ้มเลน ด้านหน้า เขาเรียกว่า ถุงหุ้มเลนส่วนหน้านะคะ ที่เราจะปอกออกเป็นวงกลม ถ้าให้ดีจริงๆเลยเนี่ยก็ประมาณ 5.5 มิลลิเมตรนะคะ หลังจากนั้นพอปอกเสร็จก็จะใช้น้ำฉีดเข้าไป ระหว่างถุงหุ้มเลนกับผิวเลนนะคะ เพื่อที่จะแยกชั้น ระหว่างถุงหุ้มเลนกับผิวเลนออก ถ้าเปรียบเป็นส้มเนี่ยก็ฉีดเข้าไประหว่างเปลือกส้มกับตัวผลส้ม ฉีดเข้าไปนะคะ พอฉีดเข้าไปเสร็จ ขั้นตอนต่อมาก็เป็นการสลายต้อกระจกแล้วนะคะ การสลายต้อกระจกเนี่ยแผลที่เข้าเครื่องมือสลายเนี่ย จะประมาณไม่เกิน 3 มิลลิเมตรนะคะ เล็กสุดก็ประมาณ 2.7 มิลลิเมตรแล้วก็จะมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ตัวสีเงินเงินเนี่ย จะแบ่งเลนตา ออกเป็นเหมือนชิ้นเค้กนะคะ เวลาที่เราตัดเค้กใช่ไหมคะ เราก็จะตัดตรงกลางก่อน แล้วก็ตัดให้มันเป็นเสี้ยว เป็นเสี้ยว เป็นเสี้ยว หรือบางคนก็ตัดตรงกลาง ตรงกลาง แล้วก็ตัดเป็นเสี้ยว อย่างเงี้ย เทคนิคการกินตัวเลนตาเนี่ยก็มีหลากหลาย บางคนก็ตัดแบบเป็น4แฉกแล้วก็กิน หรือบางคนก็ตัดทีละนิดแล้วก็กินแล้วแต่นะคะ อันนี้นะคะก็จะเห็นว่า ตัดเป็นชิ้นๆนะคะแล้วก็กินไปทีละนิด ความยากเนี่ยถ้าเกิดเป็นเลนตาที่มันแข็งมากๆ การที่จะแบ่งแบบเค้กเป็นชิ้นๆเนี่ยอันนี้ยากละ แต่ว่าถ้าเกิดเลนตาที่ไม่ได้แข็งมากการแบ่งก็จะง่าย ดังนั้นเวลาผ่าตัดต้อกระจกเนี่ยผ่าใน เลนตาที่ ใสเกินไปหรือเป็นน้อยเกินไปเนี่ยก็ไม่ดี เพราะว่า พวกเนี้ยมันจะจับไม่อยู่แล้วมันจะแบ่งยากนะคะ ผ่าในระยะที่แข็งเกินไปเนี่ยก็ไม่ดี เพราะว่าจะแบ่งไม่ได้เลย ก็จะต้องมีตรงกลางนะคะ ที่เป็นระยะที่เหมาะสมที่กำลังพอดีสำหรับการสลายต้อกระจกค่ะ แต่ถ้าเทียบระหว่างผ่าแบบ เลนที่อ่อนนิ่มกับเลนที่แข็งเนี่ยก็จะหมออยากเลือกแบบผ่าแบบเลนนิ่มดีกว่านะคะ เพราะว่ามันจะทำง่ายกันกว่ากันเยอะเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ แล้วแต่เลนตาถ้าเกิดแล้วแต่ความยากง่ายถ้ายากก็ประมาณครึ่งชั่วโมงถ้าไม่ยากก็ประมาณ 2-3 นาทีก็จะสามารถที่จะ กินตัวสลายต้อกระจกได้หมดแล้วนะคะ ระหว่างนี้ก็จะมีน้ำผ่านตลอดนะคะเพื่อที่จะลดพลังงานจาก ตัว หัว เครื่องที่สลายต้อกระจกพลังงานความร้อนนะคะให้มันไม่ร้อนแล้วก็ทำให้แบบเหมือนกระจกตาไม่แห้งด้วยเวลาผ่าตัดเนี่ยก็จะได้มองเห็นแบบอย่างชัดเจนเห็นไหมคะในรูปเนี่ยก็จะเห็นว่าที่ส่วนที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือถุงหุ้มเลนนะคะ แล้วก็เหลือเศษแบบตัวเลนตาเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็จะมีการทำความสะอาดหรือว่ากินบริเวณที่เศษที่เหลือเล็กๆน้อยๆเนี่ยอีกทีนึงนะคะด้วยหัวอีกหัวหนึ่งของเครื่องสลายต้อกระจกค่ะ แล้วก็ระหว่าง การผ่าตัดสลายต้อกระจกเนี่ยจะมีเสียงเครื่องมือตลอดเวลา ซึ่งก็ไม่ต้องตกใจอะไรนะคะบางเครื่องก็จะเสียงเบาบางเครื่องก็จะเสียงดังเสียงไม่เหมือนกันนะคะก็นอนสบายๆลืมตาให้แบบหมอทำก็จะไม่มีผลแทรกซ้อนอะไรนะคะถ้าคนไข้ร่วมมือนะคะ เห็นไหมคะว่าอันเนี้ยเป็นตัวดูดตัวเศษเล็กๆน้อยๆนะคะออกจากส่วนที่เหลือของถุงหุ้มเลน บางคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าเลนตาเนี่ยมันจะเคลื่อนง่ายแต่ความจริงแล้วเนี่ยเลนตามันไม่ได้เคลื่อนง่ายนะคะ อย่างที่หมอบอกอ่ะมันจะต้องใส่เลนตาเทียมเข้าไปในถุงหุ้มเลนนะคะ จะมาถึงขั้นตอนที่3ละก็คือการใส่เลนตาเทียมเข้าไปนะคะการใส่เลนตาเทียมเข้าไปตอนแรกเราก็ใส่สารหนืดให้ถุงหุ้มเลนเนี่ยมันแผ่ก่อนนะคะแล้วก็ใส่เลนตาเทียมเข้าไปซึ่งเลนตาเทียมเนี่ยมันก็จะมีหลายดีไซน์มีทั้งแบบที่เป็นแบบนี้ก็คือแบบตัว C หรือว่าแบบที่เป็นแบบเหมือนแผ่นสี่เหลี่ยมก็มีนะคะหรือว่าเป็นแบบเหมือนหูมิกกี้เมาส์อะไรก็มีหลายอย่าง นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ย ตัวเลนตาเทียมเนี่ยก็ถ้าใช้การสลายต้อกระจกก็จะเป็นแบบพับ บางคนก็จะเคยได้ยินนะคะว่าเลนตาเทียมแบบพับหรือว่าแบบแข็งอะไรแบบเนี้ยแบบพับก็จะแบบ เหมือน ดีกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยเกี่ยวกับแบบเท่าไหร่แต่ว่าขึ้นอยู่กับการผ่าตัดมากกว่าว่าเราเนี่ยใช้การผ่าตัดแบบแผลเล็กสลายต้อกระจกหรือว่าแผลใหญ่แบบเปิดแผลแบบที่หมอพูดไปถ้าแบบเปิดแผลเนี่ยการใช้เลนตาเทียมที่มันเป็นเลนแบบแข็งเนี่ยมันก็จะเหมือน ดีกว่าเพราะว่าแผลใหญ่มันก็จะต้องใช้เลนใหญ่นิดนึงใช้เลนที่แข็งแรงนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับวิธีการผ่าตัดอันเนี้ยการใส่เลนก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วแค่นี้เองนะคะหลังจากนั้นก็จะมีการฉีดยาเข้าไปที่ตัวช่องหน้าม่านตาปิดแผลโดยที่ไม่ต้องเย็บค่ะเห็นไหมคะว่าการผ่าตัดสลายต้อกระจกเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ได้ยากเลยน่ากลัวเลยแทบจะไม่มีแบบเลือดออกเลย ดังนั้นสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่แล้วก็เป็นต้อกระจกเนี่ยแล้วกลัวไม่กล้าผ่าต้องกลัวนะคะ สามารถที่จะมาปรึกษาได้ สอบถามได้ว่าการผ่าตัดเนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะคะ เทคโนโลยีใหม่ที่เกี่ยวกับการผ่าตัดต้อกระจกนอกจากจะมีเรื่องของเลนส์ตาเทียมแล้วเนี่ย ตัวที่เปิดถุงหุ้มเลนนะคะอันเนี้ย มันจะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าเลเซอร์เข้ามาช่วยนะคะเปิดถุงหุ้มเลน เปิดขั้นตอนแรกเลยอะค่ะเปิดเพื่อที่จะให้ถุงหุ้มเลนเนี่ยมันถูกเปิดได้แม่นยำมากขึ้นมีการช่วยแบ่งต้อกระจกนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องใช้การ ดูดสลายโดยเครื่องสลายต้อกระจกแบบเหมือนเดิมนะคะส่วนตัวหมอว่า เลเซอร์หรือว่าการทำด้วยจักษุแพทย์เนี่ยส่วนตัวนะคะความเห็นส่วนตัวไม่ได้ต่างกันมากถ้าจักษุแพทย์เนี่ยมีประสบการณ์ในการทำต้อกระจกค่อนข้างเยอะว่าต้อกระจกนั้นนะเป็นต้อกระจกที่แบบไม่ได้มีความซับซ้อนอะไร ถ้าเลเซอร์เนี่ยอาจจะมาช่วยในแง่ของตัวต้อกระจกที่มีความซับซ้อนมีการฉีกของตัวเอ็นยึดถุงหุ้มเลนอะไรแบบเนี้ยมากกว่านะคะแต่ถ้าต้อกระจกแบบธรรมดาไม่มีความซับซ้อนทั่วไปก็สามารถที่จะผ่าโดยจักษุแพทย์ได้เลยโดยที่อาจจะไม่ต้องใช้เทคโนโลยีเลเซอร์เข้ามาช่วยค่ะยังไงบ้างคะแบบในคลิปนี้ ได้ดูนะคะเคสจริงในการผ่าสลายต้อกระจกก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพนะคะว่ามันเป็นการผ่าตัดได้รับ การทำทั่วโลกแล้วก็เป็นมาตรฐานแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวไม่มีการเสียเลือดแต่อย่างใดกระจกเนี่ย รีบมาผ่าตัดต้อกระจกกันนะคะก่อนที่ต้อกระจกจะสุกค่ะ ลาไปก่อนนะคะถ้าใครเนี่ยมีคำถามหรือว่าอยากจะ ถามหรือแชร์อะไรได้ก็สามารถที่จะแชร์ในคอมเมนต์ได้เลยนะมีคนรู้จักหรือว่ากำลังที่อยากจะผ่าต้อกระจกก็ฝากแชร์คลิปนี้ไปให้ทุกคนด้วยค่ะสวัสดีค่ะ